เหรอคะเออได้ป่านี่
นะ
เอ้าบัดปล่อยบอกว่าถามได้ค่ะ
นะ อะไรครับบอกว่าอะไรถามได้นะคะ
ถามได้ค่ะถามเข้ามานะ
คุณเป็นใครคะ
ถามเข้ามาได้นะคะ
คุณเป็น พนักงานสอบสวนหรือเปล่าคะ
อืม
เออฉันจำเป็นต้องตอบคุณไหมคะ
ตอนแรกบอกว่าจังได
กูก็งงเลยบาดนี้
ถามได้ค่ะ จะได้เปิดกระโหลกพวกทุกคนที่ยังไม่รู้นะคะถามเข้ามาเลยค่ะ
<laughs> เออนั่นไง นั่นไงครับทีนี้ถามไปตามไปบัดนี้
บัดเขาถามแล้วบัด คุณเป็นพนักงานสอบสวนเหรอคะบัดซันเดบาทนี้
<laughs> โอ
เอ้
ยตายเลยครับพี่น้อง
้ยไปบ่เป็นนะนะ
ไปบ่เปลี่ยนเลยบัดนี้ถามตามเขาตามเขาเลยครับพี่น้อง
เออ
FC ออกอาการเลยบัดนี้ <laughs> นี่แหละครับมันต้องจี้แบบนี้ไงครับพี่น้อง FC ขนาดแรงจูงใจก็ยังหาไม่ได้เลยครับหาไม่เจอเลยครับพี่น้องเห็นไหมล่ะนะ มันก็มีอะไรครับมันถึงมีอะไรครับมี
ความเห็นเย็น
การเห็นแย้ง
อืม
มันถึงมีการเห็นแย้งไม่ได้คนเดียวนะครับพี่น้อง FC ทั้งสองคนนะครับเพราะอะไรครับประสบการณ์เขาเยอะนะครับไม่อย่างนั้นเขาไม่เป็นถึงหัวหน้าไม่ถึงเป็นถึงท่าน อธิบดีภาคหรอกครับพี่น้อง
มันถึงมีคำพูดที่บอกว่าอะไรนะ
นะ นะ
ปล่อยคนผิด10 คน อะไรนะ ดีกว่าจำดีกว่าจับอันผู้บริสุทธิ์คนเดียวเขาว่าสิล่ะอืม
อืม ใช่ เออปล่อยคนผิด10 คน ดีกว่าจับผู้บริสุทธิ์คนเดียวบ่
เอออะไรประมาณนี้แหละจำวลีไม่ได้
อืม แล้วก็จำวลีไม่ได้นะครับก็เคยได้ยินผ่านหูอยู่เนาะ
อืม ก็คือหลักฐานมันไม่แน่นนะเนาะ
มันเหตุแห่งความสงสัยเฉยๆครับพี่น้อง FC แต่ ว่าปากเอกปากโทนี่ไม่ได้เห็นว่าอุ้มว่าอองไปนะพี่น้อง FC นะ เอออย่าไปว่าปากเอกปากโทนะพี่น้อง FC มันไม่ได้เห็นว่าอุ้มว่าอองไป
เส้นผมที่พบบนเขาของใครวัตถุพยานที่ใช้ตัดมีไหม
เออ ใช่ครับผม
ไม่เคยเห็นการพิสูจน์หรือพูดถึงผ่านสื่อเลย นะหรือผมตกค่ะเราก็ไม่ได้ยินนะตัวนี้นะ
เราก็ไม่ได้ยินนะครับพี่น้อง FC ในเรื่องนี้
ว่าสรุปก็คือ อันใช้วัตถุอะไรตัด และเส้นผมเป็นของใครอันนี้ตัวนี้
ใช่ แต่ว่ารู้แต่ว่าของมีคม
รู้แต่ว่าใช้ของมีคม
ว่ายกันคมก็เรื่องเดียวกันฮะ
แล้ว อันผมที่เจอน่ะเป็น โครโมโซมเขาเรียกว่าอะไรวะทางฝ่ายแม่
โครโมโซมบอกเขาไปเอิญอย่างวะ
มันโมเมน DNA ได้มันเป็นอะไรสักอย่าง
เขาว่าโครโมโซมบอกเป็นอย่างวะผมก็จำไม่ได้แล้ว
เออ เออ
โครโมโซมทางฝ่ายแม่บอกคือจังไรนี่แหละครับพี่น้อง
อืม
FC นะ อ๋อพี่อภรเสียก็เสียง
<laughs>
นั่นแหละครับพี่น้อง FC แต่ มันไม่ได้ระบุได้ว่าเป็นของ
เออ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 ปล่อยคนผิด100
นะ
คนดีกว่าเอาผู้บริสุทธิ์ จำคุกคนเดียวอันนี้บอก
อ๋อมันเป็นแบบนี้บอกอ๋อนะพี่น้อง
ประมาณนี้ล่ะอืม
FC นะ แล้ววันนี้นะ มันเป็นแบบนี้เนาะ นะครับพี่น้อง FC แล้ว ก็มีการเห็นยงเห็นแย้งเนาะครับพี่น้อง FC เนาะ มันอะไรครับ
เออแค่ว่า
เหตุแห่งความสงสัยนี่บอกคือจังไดเนาะ
อืม
ทำไมไม่ยกประโยชน์ให้กับจำเลยก็จะว่าจังสั้นเนี่ยเนาะดีนงดีเอไม่ได้มีได้ครับพี่น้อง FC นะ มันไม่ได้มีถ้าสมมุติว่าวันนั้นเนี่ยพ่อพระเอกเนี่ยไปบายตุ๊กตาเนี่ยไปจับตุ๊กตาเนี่ยเบ้อ ก็บ่อยากเอ่ยเลย
ดิ้นไม่หลุดเลยล่ะ
ใครว่าบ่ต้องไปสู่ไปหยังดอกครับพี่น้อง FC นะเรียบร้อยเลย หนักเข้าไปอีกยังว่าดวงดีอยู่ได้พอพระเอกเนี่ยยังมีคนดึงออกอยู่ได้นั่นน่ะ พ่อพระเอกก็ยังพูดโอ้ยช่างตั้มก็ยังว่าดวงคอยดีขนาดเลย บ่สั้นเรียบร้อยเลยข่อย ยังมีดวงอยู่เพิ่นว่า พี่น้อง FC ดีนะครับมีคนดึงออกวันนั้นน่ะวันที่ร้องไห้นั่นน่ะ ถ้าไปจับเนี่ยโอ้เรียบร้อยเลยครับผมไม่อยากจะคิดสภาพแล้ว นะ
เต็มเต็มเลยแหละทั้ง DNA ทั้ง
เต็มเลย
เหงื่อทั้งไข้น้ำตา
ทั้งเหือทั้งไข้ทั้งหยังบัดนี้โอ้บ่อยากเว้าเลยแหละครับพี่น้อง FC ว่าสิไปบาดปรากฏดึงออกเลยครับโอ้ยเจ้าจะไปบาดจังซี่ล่ะครับว่าพี่น้อง FC
ว่าสิไปอุ้มเอาแหละว่าจะ
จะเป็นแบบนั้นเนี่ย มันสิกระตับกับหยังบัดนี้ <coughs> บ่แม่นเอ็ดบ่เด้อพ่อพี่เอกว่าสิเป็นตาหม้อดึงออกตาหม้อดึงออกเด้อ นะตาหม้อผู้ดึงออก ตาหม้อได้ ผัวสางเกียวได้เป็นผู้ดึงออกเด้อ อันนี้เราก็บ่ได้ลืมพี่น้อง FC นะ
อันนี้เรื่องนี้น่ะ มีอันบักทนวยควยขอกมันบอกว่าพ่อพระเอกเป็นคนเห็นคนแรกนะไม่ใช่เด้อ
มันบ่แม่น
มึงไปเอาข้อมูลจากไหนจ๊ะ <laughs>
มันไม่มีข้อมูลเลยบักส้นตีนนี้ครับนะคือเอ็ดบอเป็นคนเห็นก่อนคนแรก
เออ มันว่าเห็นก่อนคนแรกแล้วก็ไห้หอกฟูมฟ้ายว่าซั่น
นะ นั่นไงครับมันไม่รู้จริงเลยบักส้นตีนนี้นะมันไม่รู้มึงไปอ่านนู่น
โอ้ ยว่าเออ
มึงไปอ่านคำตัดสินซะก่อนมึงจะมาฝอยนั่นน่ะ พูดไปตัวที่ตัวแดนนี่บักห่านี่ นะ มันยังไม่รู้เลยว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง อันนี้แหละครับมันถึงราบคาบไงครับไม่ได้รู้เรื่องรู้ราววันนี้กวดเก่งกวดรู้ไง ฝอยขี้โมเห็นไหมล่ะ มันเป็นแบบนี้ไง เห็นไหมล่ะไม่ได้รู้ข้อมูลส้นตีนอะไร
ไม่ใช่คนที่เห็นคนแรกเด้อ เพิ่นว่าเป็นคนที่เห็นคน
บ่แม่นเด็ดบ่เป็นผู้แรกนั่นน่ะ
เออ
เห็นบ่นะ เออ เห็นผู้แรกก็โอ้ยไปขายของขายของยากก็อีกเด้นั่นก็ได้บัดนี้
จน
โอ้
จนเกิดนิทาน
ตามเอ้ย เนอ
อันทุเรียนเน่า
โอ้ยตามเบิดกันไปนี่โอ้ยก็ว่ากันแนวนั้นนี่ว่ากันเฮ็ดตุ๊กตอกตุ๊กตากันโอ้ยก็ไปขายทุเรียนจนเน่า
บ่ได้ไปขาย
โอ้ก็เนาะบ่ไปขายบัดนี้ไปก็จน
ค้าขาย
ไปก็อู้กันจนบ่อยากไปพุ่นล่ะเพิ่นว่าเออนะครับพี่น้อง FC นะ เออมันเป็นแบบนั้นนะมันอยู่ในสถานการณ์ที่ มันยากลำบากจริงๆนะครับในช่วงระยะเวลานะมันกำลังหาคนเนาะแม่นบ่ล่ะ กำลังหาคนไงครับพี่น้อง นะ เอาพอได้ไปแล้วเอิ้นแล้วนำแล้วบัดนี้เอาอีกแล้วซื้อไปแล้วชอบอีกแล้วบัดนี้
บัด ถามผู้ปกครองแบบบ่ฮู้เรื่องซะแน่
บ่ได้จักตายหยัง
บ่ได้มีอัน ข้อมูลอีหยังซะแน่ล่ะ
แต่ว่าถามหน้าบ่ได้หลังครับมันจกๆอยู่บัด เออแล้วก็อะไรครับคนที่อยู่กับตุ๊กตาคนสุดท้ายป่ะนี่คือใครครับ ต้องถามผู้นั่นติ แม่นบ่ล่ะ เอ้า อีหยวกอยู่ไสล่ะบัดนี้พูน อยู่สวนพู้นบัดนี้ แม่นบ่ล่ะ
ต้องถามคนที่อยู่ด้วยคนสุดท้ายนั่นแหละรู้ดีที่ส
เออ นั่นไงครับพี่น้องรู้ดีทีุ่สุดครับจะไปถาม
ด
ผู้อื่นก็บ่มีไผจักก็ไปถามบักหลายก็บักหลายก็บ่จัก นี่ จี้นี่ เค้นเอาให้มันได้นี่เอาแม่ โอ้ยนะครับพี่น้อง FC
ได้แท้คันว่า
ได้แท้จะเค้นเอาเสือได้คำตอบเลยครับพี่น้อง
ได้คำตอบแท้ๆ อืม
FC นะ อันนี้นะครับมันนี่แหละครับมันถึงไม่อยากพูดไง
เอาไป เอาไปเอามาบ่เห็นไผบ่มีไผเอาไปด้วยซ้ำ
แน่
อืม คำว่าจังซั่นนะ ผู้ใด
มันมีพิรุธตั้งว่า
บ่ได้แม่นปะบ่ได้แม่นนินจาสิหายตัวได้เนาะ
มันแมนครับบ่แม่นปฏิหายตัวไปแต่มีคนไปมันก็ต้องหมาก็ต้องเห่าต้องฮ้องล่ะ
คนต้องเห็นในซอยแล้วก็มีคนตั้งหลายทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กน้อย
โบ้ยครับพี่น้อง FC ทั้งผู้ใหญ่ทั้งน้อยย่างไปก็มีคนเห็นนะก็หมากันย่างสอดๆหมาเห่าทื่อๆเนี่ยมันบ้านนอกเขาเลี้ยงหมาเด้ครับพี่น้อง FC นะเออนะเห่าง่วงๆเขาเหลียวควักแล้วมันเห็นได้
อืม เอ้ย เลี้ยงหมาด้วยแต่ละบ้านนะ
เออ
หมานะไม่ใช่ว่าอันถ้าเป็นคนที่คุ้นเคยแล้วจะไม่เห่านะมันเห่าอยู่ด
มันเห่าคือเก่าครับขนาดข่อยนี่หมาข่อยนี่
ี นี่หมานี่หมาในเฮือนนี่เห่าหัวเจ้าของ
ข่อยย่างไปนี่มันเห็นมันนั่นมันเห่าบ่ได้ครับพี่น้อง
อืม
FC นะ เออมันเห็นใกล้พุ่นนี่เศร้า ย่างไปว่องๆๆเลยได้ถ้าใส่โม่งใส่หยังแห้งเต็ก อันจะว่าเนี่ยมันคุ้นเคยตั้งสั้นตั้งจี้นะ
เอออย่าว่าเลยคุณเคยแล้วมันบ่เห่าน่ะ
เออนะครับพี่น้อง FC
มันไม่เสมอไปนะหมาในบ้านนี่นะ
อืม
เห่าแม้กระทั่งเจ้าของ
นั่นล่ะ
<laughs> คันเฮ็ดอัน พิรุธเฮ็ดอัน <coughs> เขาเรียกว่าอย่างเฮ็ดมีพิรุธหรือว่าย่างไกลๆมันเห่าเด้
นะครับเยอะใช่ไหมนี่ล่ะนะ